สวัสดีครับผมและนี่คือรายการ Xco Channel นะครับ วันนี้เราจะมาสอนเอ่อ การ trick เป็น trick เล็กๆ น้อยๆนะครับสำหรับคนที่ใช้ Windows แปด นะครับ ก่อนอื่นขอแนะนำตัวก่อนนะครับ ผมชื่อเกื้อนะครับ ทริคที่ว่านี้ก็คือคนที่ใช้ Windows แปด นะครับ เมื่อ เล่นเกม SF นะครับ เมื่อกดเข้าไปเมนูตั้งค่านะครับ เกมก็จะเด้งหลุดออกมาเองเลย โดยที่ไม่ทราบสาเหตุ วันนี้เราจะมา สอนวิธีแก้กันนะครับ แบบง่ายๆ ก่อนอื่นนะครับ เปิดไฟล์เกมขึ้นมาครับ อ่าเสร็จแล้วแล้วก็เลื่อนลงมาหาไอคอนนี้นะครับ Special Force แล้วก็เลือกคลิกขวา Property นะครับ เลือกแท็บที่สอง อ่าเสร็จแล้วก็มาติ๊กถูกตรงนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนนี่มาเป็น Windows อ่าเจ็ดนะครับ จากนั้นกด Apply โอเค เดี๋ยวเราจะไปทดสอบเลยครับ อ่า เข้าเล่นเลยนะครับ อ่า โอเค รอสักครู่นะครับ อ่า แล้วก็เข้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูทดสอบกันดีกว่า ว่าจะหลุดหรือเปล่า นี่ครับ ไม่หลุดแล้วนะครับ สามารถตั้งค่าได้แล้วนะครับ อ่า ปกติมากครับ โอเค ครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม